ใครหาปีใหม่วันนี้มีมาให้แล้วนะครับ เป็นรุ่นท็อปด้วยคือตัว High เลย ป้ายแดงไม่ธรรมดานะ ล้านกว่าบาทแล้วนะครับ วันนี้กระบะบอกเลยว่า โอ้โหเนี่ยมันไม่เหมือนกระบะอีกต่อไปแล้วนะครับ ภายในเหมือนรถ เจ็ด ที่นั่งเหมือนรถอเนกประสงค์เข้าไปทุกวันแล้วนะ ออกชมออปชั่นนะครับมาเต็มเลยนะครับ และต้นตาลก็มีการมาแปลงโฉมนะครับเป็นแบบสไตล์ จี อาร์ ออสเตรเลียให้เหมือนเดิมเลยนะครับคันนี้สีดำด้วยนะ ผมว่าดุมากๆเลยนะครับออปชั่นมาล้นจริงๆนะครับอ่ะมาดูก่อนว่าคันนี้นะครับชื่อรุ่นอะไรนะครับคันนี้คือเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ รหัสรุ่นคือ สองจุดสี่ High Gear Auto นะครับรุ่นนี้จะเป็นตัว Entry Mid นะครับ แล้วก็ตัว High ใช่ไหมครับ รุ่นนี้คือตัว High เลยท็อปสุดนะครับ มาพร้อมกับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และสีก็ โอ้โห ดุๆเป็นสีดำแบบนี้เนาะ ชุดแต่งเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้ามีการ facelift แปลงให้ใหม่นะครับ เป็นสไตล์ จี อาร์ ออสเตรเลียนะครับ ไฟหน้าก็ตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็มีความสดใสมาพร้อมกับตัวหลอดที่เป็นแบบเขาเรียกว่า แอล อี ดี ใช่ไหมอ่าให้ความสว่างชัดเจนนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับกันแท้งของตัว ที อาร์ ดี นะครับ สีแดงก็ติดตั้งให้ใหม่ด้วยนะครับ ล้อแม็กเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนให้สุดตารางเลยนะครับ สเปคเนี่ยคือ ยี่สิบ นิ้วนะ ลบ สี่สิบสี่ นะครับ มาพร้อมยาง เอ็ม ที สามสิบสาม นี่ ต่อให้ใส่สุดนะครับ แต่โป่งเขามีความใหญ่มากนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยไม่ยื่นนะครับ ล้อเลยเนี่ยไม่ยื่นออกตัวซุ้มเลยนะครับ ก็พอดีขับไปก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ถัดมาดีกว่าคิ้วล้อของเขาเนี่ยมีความโหดนะครับ เหลี่ยมๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ตามสไตล์ จี อาร์ นะ สติกเกอร์ จี อาร์ ก็ติดมาครบชุดนะครับ ราวหลังคานะครับ roll bar เหล็กก็ใส่มาครบชุดเช่นกันนะครับ ไฟท้ายเดิม แอล อี ดี สวยงามอยู่แล้วเนาะจนท้ายสีดำนะครับ ครอบมือเปิดตัว Revo ตรงรุ่นนะ ถัดมากระบะ liner นะครับ นี่มีริ้วรอยบ้างเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ก็ซื้อมาก็อาจต้องใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เคยทุกข์หนักแน่นอนนะครับ ไปดูข้างในดีกว่านะ รุ่น High เนี่ยภายนอกนะครับจะคล้ายๆกันแต่ภายในนะครับไม่เหมือนอ่าเบาะเนี่ยจะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้ามาทำให้สะดวกสบายมากขึ้นใช่ไหมครับพวงมาลัย multifunction สองฝั่งเลยนะครับแบบนี้นี่แล้วก็push start นะครับก็สตาร์ทรถง่ายๆนะครับมีมาให้แล้ว ชุดเครื่องเสียงก็มาเต็มเนาะลำโพงลำโพง tweeter นะครับมาครบชุดเลย จอกลางก็เป็นตัวขนาดใหญ่นะครับถ้าจะไม่ผิดสามารถเชื่อมต่อ Apple พวก CarPlay ได้ด้วยนะครับถัดมาตัว แอร์ก็จะมีความแตกต่างคือนี่เป็นแบบออโต้ดิจิตอลนะครับเรือนไมล์นี่เป็นสีคล้ายๆไทเทเนียมนะครับสวยงามมากคันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน นะเจ้าของเก่าเช็คศูนย์ตลอดนะครับผมเช็คประวัติมาแล้วก็เข้าสู่ตลอดเลยนะครับพรมนี่สั่งมาให้ใหม่นะครับ เป็นตัว หก ดี เข้ารูปนะครับ และเกียร์ออโต้ก็เป็น หก speed นะครับ พร้อมตัวบวกลบด้วยนะ มาพร้อมโหมด Eco และ Power Mode นะครับทำให้ขับมันมากขึ้น หรือจะเลือกเป็นประหยัดก็ได้นะครับ และชอบอย่างหนึ่งคือตัว High เนี่ยจะมีแอร์หลังมาให้นี่ถ้าเป็นรุ่นตัวธรรมดา N ทง N เนี่ยไม่มีนะ แอร์หลังก็มีแล้วทำให้รถเนี่ยมีความเย็นทั้งคัน คนนั่งหลังก็ไม่ต้องน้อยใจด้วยใช่ไหมครับอ่าดูเครื่องยนต์ไหมคันนี้เครื่องยนต์เนี่ยถือว่าค่อนข้างสดนะครับเพราะรถยังปีใหม่เลยปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะนี่แล้วก็เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับที่ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ถ้าเผื่อว่าใครบอกว่าเอ้ยมันน้อยไปหรือเปล่า อยากให้มาลองขับดูก่อน ถ้าเผื่อกดคำว่า power นะครับ หลังติดเบาะแน่นอนแบบนี้เลยนะครับอ่ะเครื่องยนต์นะครับแห้งๆนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกอยู่แล้วนะครับตามสไตล์โตต้าเลยนะครับส่วนตัวโครงสร้างหลักคันนี้สวยงามให้ดูคันหน้าก่อนคันหน้านะครับคันหน้าคันกลางซ้ายขวานะครับเพจนะฝาโปรงนะครับสติ๊กเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบนะครับแล้วก็โลโก้โตต้าต้องอยู่นะนะด้านหน้าสวยนะครับที่เหลือรอบคันก็ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับสีสันคันนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างตอนซื้อมานะครับเพราะรถมันสีดำใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็มีความเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับมาฟังราคาดีกว่าป้ายแดงค่าตัวเนี่ยตอนออกมาเป็นล้านนะล้านต้นๆนะครับแต่วันนี้ต้นตาลนะครับมาเสนอขายนะฮะความชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับตามสไตล์ จี อาร์ นะครับเบิกใหม่แบบนี้นะเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเจ็ดเก้าเก้านะได้รุ่นท็อปนะครับเป็นตัว high ด้วยได้ชุดแต่งเบิกใหม่หล่อๆแบบนี้นะครับบอกก็เป็นตัว จี อาร์ ที่ทำให้ใหม่นะครับผมบอกเลยว่าครบชุดนะครับได้ไปก็หล่อก็คล้ายๆแน่นอนเหมือนเดิมเลยนะครับในราคาเพียงเจ็ดเก้าเก้าเองนะครับที่สำคัญซื้อเงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ได้นะถ้าเผื่อว่าอยากซื้อผ่อนนะครับผมมีไฟแนนซ์ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จัดส่งให้ฟรีนะทั่วประเทศเช่นกันนะครับที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลด้วยนะครับและสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน